ตัวนี้นะคะ กวักใบโพจ้า
ครับ กวักใบโพ
กวักใบโพนะพี่นะ อันนี้ด่างเลยพี่
ด่างเขียวด่างเขียวนะครับ
กวักใบโพ
เออด่างเหลืองนะครับ
เอ้ยท่านประธานอยู่ข้างหลังเว้ย
ด่างเหลือง
มาขายเองมันเนี่ย อ่ะด่างเหลืองด่างเหลืองลูกพี่อะเท่าไหร่คะ
ด่างเหลือง สี่ร้อยเก้าสิบครับส่งฟรีนะครับ
นี่นะคะ นะคะนี่
มีสองต้นนะครับ
อ่า ต่อไปพี่
อันนี้ก็จะเป็นช้างด่างเหลืองครับ
เอออันนี้นะคะมีสองต้นนะอันนี้นะพี่นะ
หูช้างด่าง ใช่มีสองต้นครับ
อ่าหูช้างด่างเหลือง
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีครับ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะ
มีสองต้น
มีอยู่สองต้นนะพี่นะนี่นะคะ
ความจริงมีเยอะกว่านี้ครับแต่หยิบมาไม่หมด
หยิบมาไม่หมดนะอ่ะพี่อาจลองยกกระถางนี้ก่อน กระถางนี้ไซส์ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อยากถือไซส์ประมาณนี้นะ
ครับ
นี่นะคะสามร้อยเก้าสิบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค ต่อไปเลย
อันนี้ไม่ต้องพูดถึง
<laughs> ทำไมอ่ะ
ติดมือมา
เอาหรอ
ติดมือมา
ติดมือมาเฉยอ่ะมาต่อกันที่ pink ค่ะพี่ค่ะ
พิงสแปรต้นนี้
pink pink princess pink princess
พิงพิง พิเศษนะครับสองร้อยครับ
สองร้อยนะพี่นะ
ครับนี่ครับ
โอเคนะคะใบดำๆชมพูชมพูนะพี่นะ
สองร้อย ครับ
อ่ามาดูกันต่อเลยจ้าสำหรับบอนกระดาษ
อ่า อันนี้บอลกระดาษด่างต้นละร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ค่าส่งล่ะ
เอาส่งฟรีไปเลยครับ
โอ้ป่า <laughs> อ่ะร้อยเก้าสิบบาทร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ร้อยเก้าเก้าส่งฟรีให้นะคะพี่อาจให้โปรสาม
ครับส่งฟรีครับแต่ขอไม่ไม่ให้อย่าต่อนะครับ
นี่นะนี่นะ นี่นะคะ ไม่ต่อหรอกลูกค้าช่องช่องป้อมชวนปลูกก็น่ารักกันทุกคนแหละ
<laughs>
<laughs> อ่า อันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ด้วย
อันนี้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 ต้นเล็กออกไปห้าสิบบาทครับ
อันนี้ต้นเล็ก โอ้ยราคา
อันเจออันนี้ขอค่าส่งนะครับ
ราคาไม่น่าต่อเลย
อันนี้ขอค่าส่งนะครับ
โอเคพี่ อันนี้ค่ะ วิลสันพี่
วินสันด่างสองร้อยเก้าสิบครับ
สองร้อยเก้าสิบนะพี่นะ
อันนี้ก็ส่งฟรีไปเลยครับ
ครับ นี่นะคะ
ครับ
มีอยู่สามต้นนะพี่นะคนละไซส์นะ
มีสามต้นครับใช่อันนี้
อันนี้เท่าไหร่พี่อาจ
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
อ่าสี่เก้าเก้านะจ๊ะ
ครับส่งฟรีครับ
ต้นที่สองนะ ต้นที่สามจ้า
ต้นที่สามเดี๋ยวเขียนราคาสี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบจ้า
เฮ้ยสี่ร้อยห้าสิบเก้าครับ
สี่ห้าเก้าอ่า
ครับมองไม่เห็นเลขเก้า
โอเคโอเค โอเค อ่ามาดูกันที่อัญมณีสามสีต้นนี้
อ่านะครับ
ใบลายดีมากเลยพี่
นี่นะครับจัดไปเลยนะครับสามเก้าเก้าไอ้สามร้อยเก้าสิบนะครับ
งามจัด สามร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ
เนี่ย น้องมีดอกเนี่ยผมว่าจะตัดออกนะครับเพราะทำให้ใบโทรมมาก
อ่า อ๋อ ใช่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 อ่า
เนาะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวผมยังไม่ตัด
มาดูกันที่เสน่ห์จันทร์นะพี่นะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบครับส่งสี่
สองร้อยห้าสิบเสน่ห์จันทร์ขาว
ใช่ครับสันขาว
จันทร์ขาวนะพี่
ครับ
นี่นะคะ ไปดูกุ้งนี่
กุ้ง
กุ้งวางข้อนะพี่นะ
แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบบาท
ครับวางข้อคอใหญ่
นี่นะคะ นี่นะคะ ข้อเขาใหญ่อยู่เนาะ
ครับลายใหญ่สวยอยู่ครับใบใหญ่
นี่นะคะ อ่า มาดูกัน ต่อด้วยเดลี่นะพี่
เดลีสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
ครับส่งฟรีครับ
อันนี้มีอะไรบ้างพี่เนี่ย
อันนี้เป็นกวัก
ตระกูลกวักต่างๆมันคือ
ใช่ครับกวัก ด่างเขียวนะครับนี่นะครับใบ
ด่างเขียว นี่นะคะ
แยกหน่อนะครับนี่
ด่างเขียวต้นนี้แยกหน่อราคา
ครับ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบนะพี่ อันนี้ร้อยห้าสิบ
เนี่ยโซนนี่ครับร้อยห้าสิบ
ครับผมร้อยห้าสิบหมดเลยเหรอ
ครับร้อยห้าสิบอ่านี่นะครับโซน
อ๋อ นี่นะคะ ด่างเขียวนะคะ ใครเก็บตระกูลกวักอยู่นะคะ ก็ทักมาได้เลย ต้นนี้สวยสุด ใครเอฟก่อนได้ต้นนี้
ใช่ครับ น้องต้องเอาไปไล่ไล่แดดนะครับเนี่ย
ใคร ไล่แดดเอาเนาะสี
ผมไล่แดดผมวางไล่แดดเอาครับ
โอเคนะคะอ่ะเจ้าสองกระถางนี้อะไรคะพี่
อันนี้โชคเก้าชั้นด่างชมพูครับ
โชคเก้าชั้น ด่างชมพู
ร้อย ใช่ครับร้อยเก้าสิบบาทครับ
โอเคหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ
ครับ
มาดูกันที่โอกินาวาต่อกันเลยค่ะพี่อาจ
โอกินาว่าต้นนี้สองร้อยห้าสิบครับ
ต้นละสองร้อยห้าสิบนะคะ
ต้นสองต้นนี้ครับสองร้อยห้าสิบ
สองต้นนะสองร้อยห้าสิบนะ
ต้น ต้นละสองร้อยห้าสิบนะครับ
โอเคค่ะพี่อีกต้นหนึ่ง
อันนี้สองร้อยครับ
สองร้อย
ครับ
อ่าต่อมาที่กวักมรกตดำบ้านนี้
กวัก ครับแก้วละห้าสิบบาทเลยครับขอค่าส่งครับ ค่าส่งนี้จะเป็น
ราคาดีดีอ่ะ
อ่าหกสิบบาทนะครับ
เริ่มต้นที่หกสิบนะคะ
แล้วก็กระถางต่อไปยี่สิบบาทครับ
โอเคค่ะดีเลยค่ะนี่นะคะกวักมรกตดำติดต่อพี่อาจได้เลยนะคะมีจำนวนเยอะเลยพี่อาจทำไว้เยอะนะคะ
บวกยี่สิบครับผม ครับ มีรากมีโคนนะครับ
ต้นละห้าสิบบาทบอกเลยว่าอย่างเลิศนะเพราะว่าจริงๆแล้วไซส์ประมาณนี้เขาก็ขายกันเป็นร้อยแหละถ้าเกิดว่า
เนาะ
เนี่ยล้วงโอ้โหใช้มุกพี่เจ๋งอีกแล้ว <laughs> โอเคนี่มันเป็นอย่างนี้อ่า
นี่ครับ
ต้นละห้าสิบบาทคุ้มเวอร์วางอลังการมากพี่
นี่นะครับ
เอาเลิศจริงนะคะบ้านนี้เขามาสายกวักแล้วแหละอืม
ครับ
กวักเขางามเลิศ ไหลเหลืองเพียบเลยคุณพี่รี่
ห้าสิบบาทเลยครับ
โอ้โหราคาดีดีแท้ๆเนาะ
ครับ
น่าอยากไปทำซุ้มเนาะ
ครับผม
เอาแบบไหลเหลืองไปทำซุ้มนะห้าสิบบาทนะคะราคาดีมากลายก็ดีมาก
เหลืองสวยๆเลยนะครับ
จัดจัดไปเลยนะคะน่ะอีพีใบพายข้างหลัง
อีพีใบพายร้อยเก้าเก้าครับ
ร้อยเก้าเก้านะคะมีสองต้นนะพี่นะ
ครับ ครับผม
อ่ะมาดูกันที่เบอร์มาร์กนะคะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับอันนี้มีจำนวนครับ
ห้าสิบบาท นี่ห้าสิบบาท
มีจำนวนเท่านี้ครับ
มีจำนวน <laughs> พอนี่
<laughs> มีครับมีมีมีเยอะครับมีเยอะ
เออนะอ่ะเล็บคุดด่างเล็บคุดด่าง
เล็บคุดหกสิบบาทเลยครับ
หกสิบมาดูกัน
ใบใหญ่นะครับเนี่ย
โอ้โห มาดูนี่เนี่ย เท่าไหร่พี่
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวราคาแป๊บนึง
ร้อยเจ็ดสิบภูลงยา
นะร้อยเจ็ดสิบครับร้อยเจ็ดสิบ
ภูลงยาบางคนเขาก็เรียกภูนาคเหรอหรืออะไรยังไงอะนาคลงยา
ครับอันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบอ่ะร้อยห้าสิบ
ใช่ครับผมมันมี
มีร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะแล้วก็
เจ็ดสิบแล้วก็ร้อยเก้าสิบถ้าจำไม่ผิด
ร้อยเก้าสิบอันนี้มีสองต้นหรือไงเนี่ย
ใช่ครับใช่ไหมร้อยเก้าสิบนะครับ
นี่นะจ๊ะ อืม
เขียนไว้
ร้อยเก้าเก้า
อ๋อร้อยเก้าเก้าครับนั่น
อ่ะนะ
เพราะว่าต้นมันใหญ่อันนี้ต้นใหญ่
เออนะมันใหญ่ไม่เหมือนกันอ่ะมาดูกันที่หน้าหน้าทองจ้า
นะทองร้อยเจ็ดสิบครับต้นละ
ร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะต้นละร้อยเจ็ดสิบนะ
ต้น ใช่ครับมีสามต้นครับ
มีอยู่สามต้นนะคะพี่น้องจ้ามีสามต้นจ้าอยากได้ต้นไหนก็ว่าไป
ครับ ใบสวยๆเลยนะครับนี่ หลอดไม้
ร้อยเจ็ดสิบนะ นี่ยางอินเดียด่าง
ด่างอินเดียด่างสองร้อยห้าสิบครับส่งฟรีเลยครับ
สองร้อยห้าสิบนะส่งฟรีด้วยเลย
ครับ
เสือพานจะเสือพานเนี่ยพี่น้อง
เสือพานร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ร้อยยี่สิบเก้านะคะ
ครับผม อันนี้มีค่าส่งนะครับ
อืม นี่ลายสวยๆแจ่มๆแหลมๆเลย สวยอยู่นะมันเป็นบอลที่สวยนะจ๊ะ
ครับหลายเยอะมากครับ
งามพี่ โดยส่วนตัวก็ยังชอบอยู่อ่ะ อืม
แล้วขอแนะนำเสนอครับ
อ่านำเสนอ
ช่วงวาเลนไทน์นี้กุหลาบหิน
นะ
ด่างนะครับ
ครับ
ถ้าน้องไปโดนแดดสีน้องจะเป็นใบสีชมพูอย่างนี้นะครับ
ใช่อ่ามาดูกันนะคะ
ต้องเอา
ถ้าเกิดว่าแสงเข้มนิดนึงนะคะ
ครับ
เอาจะออกโทนชมพู
ใช่ครับ
นะคะ เลี้ยงยังไงให้ออกโทนชมพูเนาะ
นี่ ให้โดนแดดนะครับผม
ครับ นี่นะคะ
อ่า อันนี้เอาไปแปดสิบบาทครับ
อ่าแปดสิบบาทนะจ๊ะ
ครับผม
โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะของพี่อาจเนี่ยจะมีพวกเอ่อตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลไม่ว่าจะเป็น สตาร์เกิลจี นะคะ
ครับ
มีนะคะ สตาร์เกิลจี พี่ขายซองเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบบาทนะคะ ใครไม่มีใครหมดแล้วสั่งพี่อาจได้เลยนะคะตามเบอร์โทรนะ
สั่งได้เลยนะครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับเนี่ย
ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ ซองประมาณนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ยี่สิบบาทเลยครับ
ยี่สิบนะจ๊ะ สั่งกันได้เลยนะคะ
ครับ
มาดูกันที่ตัวเร่งรากปะคะ
อันนี้ อันนี้มันจะเป็นเร่งดอกนะครับพอดีผมหยิบมาผิด
เร่งดอกเนาะอ่า
ผมไม่ได้ดู
โอเค ไม่เป็นไร สำหรับใครไม้ดอกนะคะ ตัวนี้ขวดเท่าไหร่พี่
นี่ สามสิบห้าบาทเลยครับ
สามสิบห้าบาทนะโอเคเลย
ครับพวกหินพวกนี้ก็จะเป็นยี่สิบบาท
อ่า นะคะตกแต่งนะคะ
ครับ
ป้ายชื่อ ยี่สิบบาท
ครับผมแล้วก็จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์มี
นะจำได้จำได้ <laughs> โอเค มี มีถุงให้ ให้พ่อแม่พี่น้อง
ใช่
ที่ขายต้นไม้ด้วยกันนี่แหละซื้อ
คือ
แล้วก็มีดินด้วย
ใช่ครับ
ดินใบก้ามปูหมักถุงเท่าไหร่
บางที ถุงละเจ็ดสิบบาทครับ มีเป็นสี่กิโล
สี่กิโลเจ็ดสิบค่าส่งด้วยนะ
ค่าส่งครับ มีค่าส่ง
ค่าส่งแยกนะค่าส่งแยกนะพี่น้อง
มีค่าส่งเนี่ยครับ
นี่คือพี่เขาหมักไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับ
ค่าส่งอ่ะสี่กิโลน่าจะอยู่ประมาณเท่าเท่าราคานั่นแหละ
ใช่ใช่
เท่าราคา แต่ว่าความสะดวกไง เปิดถุงแล้วใช้ได้เลยนะคะถุงละเจ็ดสิบค่าส่งก็ประมาณเจ็ดสิบแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะร้อยสี่สิบบาทนี่คือเปิดถุงปั๊บปลูกได้เลย
ปลูกได้เลยครับ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูหมักนะคะ เพอลงเพอไลท์มีหมด
ใช่ครับสตาร์กันจีนี่ใช้ดีมากเลยนะครับ
นะจ๊ะ ใช่มันการแมลงอ่ะเนาะแล้วมันไม่ไม่ไม่อันตรายกับเรานะ
ใช่ครับ
ไม่อันตรายไม่อันตราย
ไม่อันตรายครับ
ตัวนี้ไม่อันตรายนะคะ
ใช้กับตัวเองได้ตัวเอง
หนังสือพิมพ์นี่เอาไว้ขายให้พ่อค้าแม่ค้า
ใช่ครับ บางที บางที
<laughs> ห่อลูกห่อต้นอ่า
ลืมเงี้ยครับ เขามาเร็ว บางคนแบบคิดว่า เออ อยู่ในรถ ไม่ได้ลง
อ่ะ
พอมาถึงตลาด
อ่า ครับ
ของไม่มี
ครับ
วิ่งหากันบางที ผมก็ใช้จุดตรงนี้แหละอ่าผมมีผมเอาของมา
เออนะขอองอาจมีทุกอย่าง <laughs> โอเค
<laughs> คือรถมันเล็กเอามาได้แค่นี้ครับผม
ใช่ไหมอ่ะฝากติดตามช่องหน่อยครับผม
ครับผม ครับผมฝากติดตามช่อง YouTube นะครับทิศอาจไม้ด่างไม้มงคลนะครับ
ครับครับ ครับผม
ทางแฟนเพจก็ชื่อเดียวกันนะครับผมครับ
ครับทิศอ่านไม้มงคลนะพี่เนาะเอาเอาตัวนี้เป็นช่องหลักในเรื่องของต้นไม้นะคะอย่างอย่างพี
ครับผม
เค ก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายเนาะ
ครับ
อ่าพาเที่ยวพาอะไรบ้าง
ครับผมไงก็ฝากฝากช่องครับ
นะคะแล้วก็แคคตัสด้วยใช่ไหมของ พี เค นะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณพี่อ่านมากเลยขายดีนะพี่
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ